โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์หาเหรียญคริปโตเหมือนเดิมนะครับ เว็บนี้มีชื่อว่า Faucetcrypto นะครับ ผมไปเห็น คลิปของ YouTube หลายๆท่านนะครับ แล้วก็คลิปของต่างประเทศ นะ แล้วก็มีเพื่อน ส่งลิงก์มานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาถอนได้นะ ผมก็เลยเอามารีวิวนะครับ แล้วผมก็เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เพิ่งสมัครไป นะ เว็บนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเว็บของ LikeCoin Earn นะครับ จะเป็นแบบนี้จะเหมือนกันนะครับ เว็บนี้มีชื่อว่า Faucetcrypto นะ เป็นการเก็บ coin นะครับ เก็บคะแนนเพื่อสะสมแล้วก็แลกเป็นเหรียญคริปโตนะครับ เหมือนกับ เว็บของ LikeCoin Earn เลยนะครับ เหมือนกันนะ ก็ วิธีทำงานก็เราแค่ดูโฆษณาแล้วก็ทำ offer ต่างๆนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ให้คุณสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ให้คุณกดที่ลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ อพอคุณกดลิงก์แล้วก็มันอาจจะลิงก์มาหน้านี้นะครับ ให้คุณสมัครนะ ก็ช่องนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับนะครับชื่อชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วก็อีเมล อีเมลเนี่ย แนะนำให้เป็นอีเมลที่เราใช้ได้นะครับ ต้องเป็นอีเมลที่ใช้ได้นะ เพราะว่าเรา จะต้องได้ยืนยันอีเมลนะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็น password password นี่แนะนำให้มีแปดตัวขึ้นไปนะครับ มีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขใส่ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็น confirm email นะครับ แล้วก็คลิกที่ ตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะ I agree to the team to the term นะขอไป แล้วก็ คลิกที่ I am เออ robot อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันคลิกมาที่เป็นการแก้ captcha นี่ก็ คลิกตามมันไปนะครับ ให้ให้ผ่านนะ แล้วก็ verify แล้วก็ register ได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นให้คุณไปยืนยันอีเมลนะครับ ให้ไปยืนยันอีเมล แล้วก็มันจะลิงก์ไปที่หน้าล็อกอินนะครับให้คุณล็อกอินได้เลยนะครับ หลังจากนั้นพอคุณล็อกอินแล้วใช่ไหมล็อกอินเสร็จเรียบร้อยก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ มันจะเป็นการแนะนำเว็บของเขานะครับ มันจะมีสี่ step ด้วยกันนะครับ ให้คุณคลิกที่อ่า next next ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ให้เรา next ไปเลยนะครับ แค่สี่ขั้นตอนนะครับ แล้วมันก็จะลิงก์มาหน้านี้ให้เรานะครับ นี่จะเป็นหน้า dashboard ของเขานะ นี่ก็จะเป็นหน้า dashboard หรือว่าหน้าแรกนะครับ หรือภาษาไทยอาจจะเป็น แผงควบคุมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผมเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ มันก็ได้ง่ายดีนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็น balance ยอด balance ของเรานะครับแล้วก็จะเป็น coin ตัวนี้จะเป็น coin นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น บี ที ซี หรือ Bitcoin นะครับเป็นเป็นเงิน Bitcoin เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ว่าเราจะ ใช้เป็น coin หรือจะเป็นอะไรเนี่ย credit balance นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับส่วนผมก็จะเอาตามระบบเลยนะครับ โอเคพอคุณเข้ามาในนี้แล้วก็ จะเป็นแบบนี้แล้วก็วิธีการทำงานก็คือเราแค่ ดูโฆษณานะครับแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรอะ แล้วก็ทำ short link นะครับแล้วก็ อะไรเนี่ยนะครับโอเคเราไปดูตัวแรกกันเลย ก็คือตัวนี้นะครับ พี ที ซี Ad นะครับก็คือการดูโฆษณานะ ในการดูโฆษณาก็ มันจะมีจำกัดต่อวันนะครับจะมีจำกัดต่อวันนะ โอเค นี่หน้านี้นะครับถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะเป็นการดูนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ทำในมือถือก็ได้นะครับแต่หากว่าหากว่าเราทำในมือถืออาจจะสับสนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีโฆษณาเด้งมานะครับก็ดีนะครับถ้าหากมันมีโฆษณาเยอะ โอเคพอคุณเข้ามาแล้วก็หน้านี้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะดูเนี่ยมันก็บอกนะครับอ่าสี่สิบวิจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง coin นะครับมันจะบอกนะ โอเคถ้าหากว่าเราจะดูก็ให้เรากด ดูไปเลยนะครับตรงสีฟ้าๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะหาตัวที่มันเอ่อ ตัวที่มันเวลาเล็กน้อยๆดู เพื่อจะประหยัดเวลานะครับ เอาตัวนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะดูโฆษณาไหนก็ให้เราคลิก ตรงคำว่าดูหรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเป็น watch นะครับเป็นการแก้ captcha นะครับเป็นการแก้ captcha นะ พอเรากดเข้ามาแล้วก็มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับในมือถือก็จะเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างดูยากนิดนึงอ่ามันจะเป็นการแก้ captcha นะครับเหมือนกับเว็บของอ่า Like Coin Earn เลยนะครับจะเหมือนกันนะเป็นการดูดูเว็บไซต์ดูโฆษณา แล้วก็ให้เราดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ แล้วก็ดูนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีสามตัวที่ให้เราแก้ captcha นะครับโอเคให้ไปดูอ่าให้เราจัดเรียงตามระดับนะ แล้วก็ตัวไหนเนี่ยหนึ่ง ก็แบบแบบนี้นะครับมันมีอะไรยากแล้วให้เราเลื่อนลงหาคำว่า get reward ได้เลยครับเป็นสีฟ้าๆนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งไปหน้าโฆษณานะ มันก็จะเด้งไปโฆษณาแล้วก็ จะมีเวลาให้นะครับคือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะดูนะครับ ข้างบนขวามือนะครับ ถ้าหากว่าเป็นในมือถือก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับพอหลังจากนั้นเวลามันหมดแล้วก็ให้เราคลิกไปที่ continue ได้เลยนะ พอเราคลิก continue ได้เลยให้เราก็กดออกได้เลยนะครับ ให้เรากดออกได้เลยนะ แล้วเราก็ มาทำต่อนะครับ มันก็จะบอกนี่นะครับ มันมันจะบอกว่าให้เราได้เท่านี้เท่านี้นะครับ มันก็เหมือนกับตรงที่มันบอกนั่นแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็คือ short link ถ้าหากว่าใครเก่งในการทำ short link เนี่ยก็ทำได้นะครับ ถ้าว่าอยากจะทำก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้คืออะไร challenge เอ่อ challenge ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ โอเค ที่สำคัญคือเราไปดูตรงที่การถอนเลยนะครับ ไปดูที่การถอนนะ เอ่อตรงในการถอนให้ไปดูที่ withdraw นะครับ มันจะมี withdraw แล้วอ๋อแล้วก็มันสามารถฝากได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ฝากนะ ให้เราทำฟรีไปก่อนนะครับ เพราะว่าก็มีหลายๆคนทำแล้วก็สามารถถอนได้นะครับ เว็บนี้เนี่ยมันสามารถให้เราถอนอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ สกุล ยี่สิบ คริปโตนะครับ มันก็บอกอยู่นะ ในในในการถอนเนี่ยมันก็บอกนี่นะครับ มันจะจำกัดต่อวันในการถอนคือสำหรับผมนะ มันจะมีมีเป็นเลเวลเลเวลของเขานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลที่หนึ่งสามารถถอนอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ต่อวันนะครับ ไม่เกินนี้นะ ไม่เกินนี้เขาให้มาแค่นี้นะครับ โอเค ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำได้คะแนนได้คะแนนแล้วก็ได้ coin เยอะ ขออภัยพูดขัดนะครับ <laughs> โอเค ตัวแรกคือจะเป็น Bitcoin Cash นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่า out of stock เอ่อมันอาจจะเป็นเหรียญของเขาหมดนะครับ อาจจะหมดเขายังไม่เติมนะ เว็บก็ยังไม่เติมนะครับ เหมือนกัน ถ้าหากว่าตัวไหนที่มันถอนได้มันก็จะบอกว่า withdraw หรือว่าถอนเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะบอกนี่นะครับเอ่อตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญ นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนน ถ้าผมถอนเป็น บี ที ซี นะครับ หรือ Bitcoin จะได้อยู่ที่ศูนย์ ศูนย์โอ้โหโอเค เอาเป็นชาโตชิแล้วกันนะครับ จะได้อยู่ที่ สิบแปด ชาโตชินะครับ ถ้าเป็น Bitcoin นะ โอเค เลื่อนลงมา มันจะมีเยอะนะครับ นี่อย่างเช่นเหรียญ อี ที เอช ถ้าเป็น อี ที เอช นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด coin ผมก็จะได้อยู่ที่ สามร้อยสาม ชาโตชินะครับ มันก็จะบอกนะ ในการถอนขั้นต่ำเนี่ยมันก็ก็จะจะมีให้นะครับถ้าสมมติว่าเราจะถอนก็ให้เรากดคำว่าถอนหรือ withdraw ได้เลยนะครับ ในการถอนเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยนะครับ ถอนขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน คอยนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมห้าสิบคอยนะ เราจะต้องทำหนึ่งร้อย หนึ่งพันกับห้าสิบคอยนะครับเราจึงจะถอนได้เพราะว่ามันมีขั้นต่ำแล้วก็ค่าธรรมเนียมของเขานะครับคือห้าสิบนะ ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้นะครับตอนนี้ โอเค อ่าส่วนอื่นเราไม่ต้องอะไรนะครับถ้าสมมติเรามีคอยก็ให้เรากดแปลงได้เลยนะครับว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะ แล้วก็ตรงนี้ กระเป๋า กระเป๋าเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะเป็นกระเป๋าไหนก็ได้นะครับที่สามารถ รองรับเหรียญคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็นสตังโป Bitkub Coinbase หรือว่า Trust Wallet อะไรก็ได้ครับหรือ Bitazza ก็ลองดูนะครับ มันก็จะบอกให้ละเอียดนะครับเราเอากระเป๋าไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะ โอเคถ้าหากว่าเราอยากจะเชิญเพื่อนก็ มีเหมือนกันนะครับตรงนี้คือ referral นี่นะครับให้เราคลิกเข้ามา การแนะนำเพื่อนนี้เราจะได้อยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็บอกนะ ลิงก์อยู่ไหนเนี่ย โอเคนี่ครับลิงก์ ถ้าพอเราจะเชิญเพื่อนก็เอา copy ลิงก์ได้เลยนะครับเราจะได้อยู่ที่ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของของของเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครว่างๆก็ลองมาทำดูนะครับมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะถ้าว่าเราขยันก็ได้นะครับมันก็ได้ง่ายนะมีภารกิจให้เราทำเยอะนะครับ ขอแค่เราขยันนะแล้วก็ ถอนน่าจะถอนได้จริงนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายช่องถอนมาแล้วนะครับได้จริงแล้วก็เร็วด้วยนะ เดี๋ยว ผมทำถึงขั้นแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ การทำก็ไม่ยากครับมันเหมือนกับเว็บของ Litecoin Earn นะเหมือนกันเลยนะครับ เว็บของ Litecoin Earn เนี่ย ผมตอนนี้ผมมีอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ หกพัน กว่านะครับประมาณ หกพัน กว่านะ ก็เป็นการแก้ captcha เหมือนกันนะครับแล้วก็ เอา coin ไปแลก นะ ก็เหมือนกันกับค่อนข้างเหมือนกันนะผมว่านะครับมันเหมือนกันทำเหมือนกัน นะครับ โอเค ถ้าหากว่า ไม่มีอะไรหรือคุณมีคำถามข้องใจอยากจะสนทนาก็ เข้ากลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้นะครับ เดี๋ยว ผมถึงขั้นเมื่อไหร่แล้วผมจะมารีวิวให้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ